สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่ในห้องครัว คิดอยากกินแกงเขียวหวานเนาะจ้า ก็แกงเขียวหวานหมูนี่แหละ แล้วก็โหระพาแหละ สามกินเพิ่นได้โหระพานี่ แต่บ่รู้สึกว่ากินกับเพราสิแห้ง แล้วก็มีกินอีตู กินโหระพา แล้วก็สิมีข้าวปุ้นต้มแล้วจ้า ก็มีมะเขือแหล่มะเขือหำมานั่นแหละจ้ะ กับพริก หยวกพริกเม็ดใหญ่ แล้วก็กะทิอร่อยดี ผลงานเพียบดูจ้ะบอกว่าอย่าไปเก็บมาอย่าไปเก็บมาเธอดี หาแต่งานให้เฮ็ด โอ้คอยละเมื่อย บัดนี้สิมาเริ่มแกงเด้อจ้ะ ส่วนประกอบอย่างอื่นก็ยามปรุงก็ค่อยเบิ่งเอาจ้ะ เอามาวางไว้ให้เบิ่งบ่ครบดอกจ้ะ ตอนนี้เฮาก็สิมา เคี่ยวพริกแกงได้จ้ะใส่พริกแกงสำเร็จมีเอ่อพริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงแดงจ้ะผสมกันสองอย่าง ก็ก็สิเคี่ยวให้จนมันหอมๆเลยจ้ะ ส่วน เราไม่มีใบมะกรูดสด มีใบมะกรูดแห้งเราก็จะใส่เข้าไปตอนนี้เลยจ้ะ มันมีอยู่ใบมะกรูดสดคิดบ่อยากเก็บมันจ้ะ สงสาร เอาไว้ให้มันแตกหลายๆก่อน ช่วงนี้ก็ใส่ ใบเอ่อกูดแห้งไปก่อนจ้ะ หางกะทิลงไปจักหน่อย ไปเลย เอสีเขียวจะน้ำแตกมันจ้ะเขาก็สิใส่ ทั้งหมดสองกล่องครึ่งกิโลพอกับกล่องหนึ่งน่ะมันมียี่สิบห้า ยี่สิบห้า กรัม เขาก็สิเคี่ยว เอาความหอมจากกระชายเขาก็สิใส่ลงไปตอนนี้เลยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันจะได้หอมหอม ของที่มันแช่ แข็งเอาไว้หั่นฝอยๆบ่ได้ดอกจ้ะเอาออกมามันก็ละลายมันนิ่มเพราะว่ามันแช่ มัน ตู้แข็งเอาไว้ โอเคเขาก็สิเคี่ยวจะว่ามันแตกมันจักหน่อยจ้ะ โอเคจ้าเราก็จะเอาแตกมันประมาณนี้แหละจ้ะบัดนี้เราก็จะเอาหมูลงเลยนะจ้ะ มือเล็บมือข่อยเป็นอย่าง แกะแต่ไอ้หน่วยเฉลี่ โอ้ย เติมน้ำลงไปจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเขาสิแกงบ่หลายดอก แกงพอแต่กิน ให้หมูมันสุกก่อนจ้ะ แล้วเราจังสิมาปรุงรส แล้วก็ใส่เขือแล้วก็สิใส่ กะทิลงไปอีก ตอนนี้สิเติมกะทิลงไปอีกจักหน่อยนะจ้ะ เราก็จะมาปรุงรสเลย ก่อนสิใส่มะเขือ น้ำตาลนะจ๊ะ อันนี้เป็นผงปรุงรสรสดี เราก็จะใส่พริกไทยเข้าไปด้วย พริกไทยดำ เกลือนิดหน่อย เยอะไปบ่วะ เพราะว่าพริกแกงมันเข้มอยู่แล้ว แล้วค่อยมา ชิมรสชาติมัน หาสีแกงเขียวหวานบ่พอเลย ใส่พริกแกงแดงลงไป แดงพอปานกันเลยคือยังแกงเผ็ด สีหยังกะยามันเถอะ ผู้ใดล่ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวบะเขือหำมาลงเลยเด้อบัดนี้ เขือเหลแหละ สิเอิ้นบะเขืออีหยังเนาะ ทีนี้เอามาแกงก็บ่ได้เขาเก็บสลับเต็บอิหยังดอก บ่ได้ ไปร้านอาเซียซื้อบะเขือไทย ใส่บะเขือนี่แหละ เขือหยังก็สั่ง แต่ว่าแกงแซ่บก็แซ่บคือเก่า แต่อยากให้มันเปื่อยๆจักหน่อยเด้อจ้ะ เอ้ย พริกแกงเขียวหวานหาความเขียวบ่พอ เอาพริกลงจ้ะ เอ้ยเนาะ โหระพาลงจ้ะ จักโหระพาจักหัวกะเพรา อีหยังดอกใส่เข้าไปทั้งดอกมันนี่แหละ หอมดี โอเค ปิดไฟจ้ะราดด้วย กะทิอีกนิดหน่อยจ้ะเป็นอันว่า เสร็จสรรพเรียบร้อย ต่อด้วยเมนูไข่เจียว โอเคจ้ากับข้าวไปให้พ่อบ้าน พร้อมแกงเขียวหวานดูยังไงก็ไม่เหมือนแกงเขียวหวาน เพราะว่าใส่พริกแกงแดงไปเยอะเกินไป ก็บ่เยอะได้แล้วเนาะ ก็ที่เห็นเห็นนั่นแหละ พร้อมข้าวสวยร้อนๆจ้ะ ก็มีประมาณนี้แหละจ้า โอเคแล้วจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า